สวัสดีครับพวกเราทุกคน ผมมีความยินดี มีความขอบคุณ มีความรู้สึก ถึงความสำเร็จถึงชีวิตที่ยอดเยี่ยม ถึงพวกเราทุกคน ที่ทำให้ในที่สุดวันนี้เวลานี้วินาทีนี้ หรือแม้แต่ลมหายใจและขณะจิตนี้ ทำให้พวกเราได้มาพูดคุยกันทำให้พวกเราได้มาสื่อสารส่งสัญญาณ ของกระบวนการของชีวิตด้วยกัน มันก็เป็นกระบวนการทางจิต ที่เราอาจจะรู้สึกว่าต้องพิถีพิถัน ต้องอิ่มเต็มกับชีวิตต้อง fulfill กับชีวิต ต้องโฟกัส กับความสำเร็จไง โฟกัสกับความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่เรียกว่า ปณิธานไง สำหรับมนุษย์อาจจะเรียกว่าการ ประสบความสำเร็จ แต่ในระดับของจิตวิญญาณคือการหลุดพ้นคือการเป็นอิสระคือ อะไร คือสภาวะที่ใช้คำว่า the soul never die ไง อันเป็นที่มาของกฎเร้นลับ กฎเร้นลับแห่งชีวิตหรือกฎเร้นลับชีวิต ซึ่งจะเป็นตอนพิเศษ ที่จะได้บอกกล่าวเชิญชวนพวกเราทุกคน ให้ได้เข้าถึงประสบการณ์นี้อย่าง เต็มอิ่ม fulfill และมีชีวิตชีวา เป็นพลังของพระเจ้าเป็นพลังของผู้สร้าง เป็นพลังของจิตสำนึกใหม่ที่เราเรียกว่า New Consciousness ความรู้สึกเหล่านี้ทำให้มันเกิดกระบวนการที่เราเรียกว่ากระบวนการทางควอนตัม มันจะทำให้จิตเราละเอียดขึ้นปราณีตขึ้น มันจะทำให้มุมมองของชีวิต มุมมองของชีวิตหรือมุมมองของจิตวิญญาณ ของเรามันเกิดความ แจ่มใสชัดคมหรือว่า awake ขึ้น ดังนั้นในกระบวนการของการ พูดถึงกฎเร้นลับวันนี้ จึงเป็นกระบวนการที่อาจจะมีการพูดในเวอร์ชันนี้หลายตอน เพื่อให้ผู้ติดตามหรือพวกเราทุกคน ได้เรียนรู้ร่วมกันแล้วใครจะมาเข้าในเวอร์ชันไหน ก็จะได้รับ feel หรือ fulfill เหมือนกันหมดแต่เพียงแต่ว่ารายละเอียดของคำว่ากฎ อะไรกฎเร้นลับชีวิต กฎเร้นลับชีวิตจะเป็นรายละเอียดที่มีความ วิจิตร อลังการ งานสร้าง เหมือนที่เรากำลังเรียนรู้ชีวิตของเราอะวันนี้เรามานั่งเรียนรู้ชีวิตกันในกฎเร้นลับแห่งชีวิต ที่เราจะต้องทำตัวให้สบายขึ้น อย่าไปเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไปอย่าไปจริงจังจนกลายเป็นรู้สึกว่าเรา ติดกับอยู่กับโลกความคิดหรือติดกับอยู่กับอารมณ์หรือติดกับอยู่กับความ รู้สึก จนเราลืมไปว่าปัญญาญาณที่มันเกิดขึ้นที่มันผุดขึ้นจากการวาร์ปโค้ดจากการ ค้นพบกฎแห่งจักรวาล The Law of Universe หรือที่เราเรียก ในบทความพิเศษในการเรียนพิเศษในวันนี้ถ่ายทอดสัญญาณพิเศษในวันนี้ว่า กฎเร้นลับชีวิต The Law of Life อาจจะเป็นชื่อหนังสือเล่มใหม่ของผมในปี 2024 หรือปีหน้า กฎ เร้นลับชีวิต หรือกฎจักรวาล ที่เราจะเป็นต้องเรียนรู้ ร่วมกันเหมือนกันที่เราจะต้องมาเปิด Third Eye ตาที่3ให้มันมีอัตราเร่งเข้มข้นขึ้น เพราะว่าตาที่3ของทุกคนมันเปิดอยู่แล้ว มันจะเปิดได้กี่เปอร์เซ็นต์20 30 40 50ก็อยู่ที่คลื่นสมอง อยู่ที่อนุภาคของจิตวิญญาณของเราที่มันกำลังเชื่อมต่อกับตัวรู้กับจักรวาลภายในของเรากับความเป็น supernatural ในตัวเรา ความหมายคือความเป็นสุดยอดมนุษย์นะสุดยอดมนุษย์ไม่ได้หมายถึงว่าเราดีกว่าคนอื่นแต่หมายถึงว่าเราทำทุกอย่างเพื่อเรารู้สึกว่าเราคือสุดยอดมนุษย์ ไม่เปรียบเทียบใครไม่ตัดสินใคร แล้วก็ไม่เคร่งเครียดไม่เอาจริงเอาจังแต่กวีกวาดกระชุ่มกระชวยสมัยนี้เขาเรียกว่าไม่ว้าวุ่น แล้วก็เต็มคาราเบล หวานเจี๊ยบ นั่นหมายถึงว่ามีสาระมีความเข้มข้นอยู่ในตัวเองแต่ก็มีความร่าเริงมีความ ขี้เล่นมีความทะเล้นมีอารมณ์ขัน เพราะโลกยุคใหม่เนี่ยมันต้องอยู่ด้วยกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่า Life and Balance การทำงานกับ ชีวิตหรือ Life and Work Balance คือมันจะต้องสมดุลนั้นเราใช้ชีวิตอยู่ทุกๆวัน ทุกๆลมหายใจ จึงเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราจะมา เชื่อมโยงกับ Super Consciousness หรือจิตเหนือสำนึก รู้สึกถึงพลังงาน ของความรื่นรมพลังงานของความมีสติสัมปชัญญะ พลังของความรู้สึกดีๆ ที่เรามีต่อชีวิตของเราที่เรามีต่อจิตวิญญาณของเราที่เรามีต่อความรู้สึกลมหายใจนี้ของเรา ในความเป็นอนุภาคในความเป็นพระเจ้าในความเป็นอะตอมนิวเคลียส หรือพลังนิวเคลียร์ ที่มันมีอยู่ในตัวเรานี้ เราสามารถรู้สึกกับชีวิตได้เราสามารถเชื่อมโยงด้วยการแบ่งปันแชร์นี้ให้มากที่สุด ให้กับเพื่อนๆของเราให้กับพี่น้องของเราให้กับคนรุ่นใหม่ Gen X Gen Y Gen Z หรือ Gen Alpha หรือแม้แต่ Gen หรือแม้แต่ Gen ที่เป็น Generation ของคนรุ่นใหม่ที่มี ไฟแห่งชีวิตที่มันลุกโชติช่วง มันก็จะได้มาทำกระบวนการของการโปรแกรมจิตร่วมกัน แล้วเราจะรู้เลยว่าระหว่างที่เรากำลังฟังอะไรนี้มันได้สภาวะมันได้กระแสจิต มันได้ความรู้สึกตัวมันได้ความฝึกฝนที่เราเรียกว่าการปฏิบัติจิต แต่สำหรับเราเราเรียกว่าการลงโปรแกรมจิตอัปโหลดลงโปรแกรมจิต ซึ่งยังมีอยู่หลายตอนในกฎแห่งความเร้นลับนี่หรือกฎเร้นลับแห่งชีวิตหรือกฎเร้นลับชีวิต The Law of Life คือพลังงาน ที่มันเหมือนเป็นประจุไขว่คว้าประจุพลังงานของจิต ที่มันกำลังสั่นสะเทือนที่มันกำลังพลิ้วไหวที่มันกำลังเกิดอานุภาพขึ้นมา มากมายมหาศาล ในลมหายใจของเรา ในลมหายใจของเราในกระแสจิตของเราในความรู้สึกของเรา เป็นการหล่อรวมเป็นการหล่อหลอมรวมเป็นการหลอมรวม ธาตุทั้งห้าที่เรียกว่าดินน้ำไฟลมและธาตุสุดท้ายคือตัวรู้ที่เรียกว่าวิญญาณธาตุหรืออมตะธาตุ เข้าไปสู่ความเป็นวิมุตติญาณคือจิตอิสระหรือจิตเข้าสู่วิมุตติไร้จิตไร้ตัวตนแต่เป็นวิมุตติญาณทัศนะเป็นความตื่นรู้ในระดับของ supernatural ที่พวกเรามนุษย์พันธุ์ใหม่ จะได้ปฏิบัติฝึกฝนตามกระแสแห่งมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งคนทั้งโลกเรียกพระองค์ว่าพระพุทธเจ้าเมื่อ 2,500 ปีก่อน เป็นความรู้สึกของการตื่นรู้เป็นการเปิดสวิตช์ทางจิตวิญญาณที่เราไปตื่นรู้ถึงความเป็น Supernatural หรือ Super Consciousness ลองรู้สึกสบายผ่อนคลายดู ขอบคุณสำหรับการแชร์พวกเราทุกคนโดยเฉพาะพี่น้องชาวเมียนมานะ ที่เป็นลูกศิษย์ครูลิซ่า <laughs> ของผมมีนักเรียนต่างชาติ ฟังมากที่สุดในโลกคือชาวเมียนมา ชาวเมียนมาอยู่ที่ไหนช่วยกรุณาปังปังรัวๆด่วนแล้วก็ตามครูลิซ่ามาด้วย วันนี้เราก็เชื่อมกระแสจิต ที่ทรงพลัง ใช้หัวใจที่มันละเอียดอ่อน เหมือนเรากำลังจูนตาที่3อะที่ผมบอกว่ามันเปิดประมาณ 20 30 40% อะ แต่ในการเชื่อมต่อเนี่ยเราจะมีประสบการณ์ที่มัน double ที่มันอาจจะมีการ จูน third eye ได้มากถึง 70-80% หรือมากกว่านั้น เหมือนท่านที่จะมาจูนกับผมวันที่11เดือน11เนี่ย วันที่11เดือน11วันเสาร์นี้เองเหลืออีก48ชั่วโมง ที่เราจะได้เจอกันกับผู้ที่ตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะ modify ตัวเองใหม่ถึงเวลาแล้วที่เราจะ warp ที่เราจะ up level ที่เราจะ warp code ที่เราจะทะลวงจิตวิญญาณของเราไปสู่ super consciousness ไปสู่ความเป็น ธรรมชาติสูงสุดหรือความเป็นพระเจ้าในตัวเอง แล้วเราก็รู้สึกถึงพลังงาน ที่ชัดเจนและทรงพลัง ผ่านหัวใจผ่านลมหายใจผ่านจิตวิญญาณผ่านความรู้สึกของชีวิตที่เราอาจจะไม่รู้ว่ายิ่งเราปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ย ฟังไปเรื่อยๆเหมือนเราฟังพักผ่อน ฟังแบบปรับกระแสจิต ฟังแบบเรียนวิชาพลังจักรวาลในโลกยุคใหม่ที่เราเรียกว่าการ warp code หรือวิชา warp จิต ซึ่งเป็นพลังงาน ที่มันสั่นสะเทือนในระดับของ New Wave ของ New Generation ของอนุภาคฮิกโบซอนอนุภาคพระเจ้าเข้าไปสู่ DNA เข้าไปสู่กระแสจิตของเรา เข้าไปสู่จิตวิญญาณของเรา เข้าไปสู่กระแสภายในจิตใต้สำนึกหรือ Super Consciousness เราด้วย และตอนนี้เรารู้สึกกัน รู้สึกเหมือนที่เราได้ส่งความรักแชร์อะไรนี้ให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่เราทุกคน ให้กับมิตรสหายที่เรารักแล้วเราลองแผ่กระแสความรักออกไป เหมือนสายฝนที่เย็นฉ่ำ โปรยปลายจากฟากฟ้า เหมือนสายหมอก ในยามรุ่งอรุณที่โอบกอดขุนเขา เหมือนท้องทารา แผ่นน้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลเหมือนมหาสมุทร กำลังโอบกอดโลก และสรรพสิ่ง เหมือนฟ้า โอบกอดตะวัน เหมือนที่ว่า กลางวันโอบกอดกลางคืนราตรีที่วาราตรีสมัยนี้เรียกว่ากลางวันกลางคืน AM PM แล้วเราก็รู้สึกกับชีวิต รู้สึกกับจิตวิญญาณที่เรากำลังฝึกฝนปฏิบัติ หลายท่านที่เข้ามาแล้วก็อาจจะเข้าใจว่าฟังไปถึงระยะหนึ่งแล้วเราก็ เพียงพอ ก็ต้องถามว่าเรา หายใจวันละหนหรือหายใจปีละหน กินข้าววันหนึ่งแค่3มื้อหรือกินข้าววันหนึ่งแค่มื้อเดียวหรือไม่ต้องกินเลย หรืออาบน้ำ ทุกๆวันเราต้องจำเป็นต้องอาบไหมอาบน้ำชำระล้างร่างกาย ฉะนั้นการ วับโค้ชการจูนนะมันก็คล้ายๆกับการ ใช้ชีวิตมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เราต้องเชื่อมไปเรื่อยๆเราต้องวาร์ปไปเรื่อยๆใครเข้าใจเรื่องนี้บ้างกรุณา confirm ด้วย มันก็เลยต้อง อัปโหลดตัวโปรแกรมบ่อยๆขนาดเรามีโทรศัพท์มือถือในโลกยุคนี้ มันก็จะมีการอัปโหลดโปรแกรมใหม่ใช่ไหมก็เรียกอัปเดตโปรแกรม จิตวิญญาณของเราก็ต้องอัปเดตตลอด ต้องดาวน์โหลดระบบที่มันเหนือกว่าตลอดต้อง confirm จักรวาลตลอดจักรวาลภายในตัวเรา ที่เราจะ มีความรู้สึกว่าเราค้นพบกฎแห่งจักรวาลกฎเร้นลับนั่นก็คือแรงดึงดูด กฎเร้นลับชีวิต สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรารู้สึกสิ่งที่เราโฟกัสสิ่งที่เรา รู้สึกกับมันพูดถึงมัน หรือปรารถนากับมันมันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่ว่าเราจะปรารถนาแบบไหนก็ตาม เห็นไหมว่านี่คือพลังมหัศจรรย์ของกฎแห่งความเร้นลับกฎแห่ง ความเร้นลับกฎเร้นลับแห่งชีวิต ที่เรากำลังสื่อสารภายใน ที่เราเข้าถึงกระแสของชีวิตของเรา ที่เรากำลังรู้สึกกับชีวิตของเราใช่หรือไม่ ที่เรากำลังสัมผัสที่เรากำลังซาบซ่านที่เรากำลังมีชีวิตชีวา ที่เรากำลัง สัมผัสได้ที่เรากำลังเข้าถึงมันที่เรากำลัง confirm เราก็รู้สึกกับชีวิตด้วยความอ่อนโยนด้วยความตื่นเบิกบาน ด้วยความมีชีวิตชีวา เพื่อเข้าถึงกฎแห่งแรงดึงดูดเพื่อเข้าถึงกฎแห่งจักรวาล ขอให้เรา ได้รู้สึกกับชีวิตของเราเต็มที่ fulfill รู้สึกถึงพลังงานของพระเจ้า ที่เรากำลังเชื่อมต่อกันในขณะนี้ รู้สึกกับชีวิตที่มันทรงพลัง เข้าถึงทุกลมหายใจเข้าถึงพลังแห่งจิตวิญญาณ เข้าถึงพลังแห่งจิตวิญญาณ แล้วก็รู้สึกถึงความสงบ ความทันสมัยความปิ๊งแวบความเข้าใจชีวิต ที่ไม่มีวันเชยที่ไม่มีวันล้าสมัยสัจธรรมไม่มีวันล้าสมัยสัจธรรมไม่มีวันเชย ไม่ว่าเราจะอายุมากขนาดไหนไม่ว่าเราจะเป็นใครไม่ว่าเราจะอายุน้อยไม่ว่าเราจะเป็นใครในโลกนี้เพียงแค่เรามีความรู้ เพียงแค่เรามีความรู้ความรู้ก็จะทำให้เราเป็นผู้รู้จงไปเป็นความรู้ไปเป็นผู้รู้นั้น แล้วค้นพบสัจธรรมของชีวิตด้วยตัวเราเอง ไปเป็นสิ่งนั้น ไปเป็นความรู้นั้น แล้วเราจะกลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างแท้จริง นี่คือกฎเร้นลับชีวิต ที่เรากำลังถ่ายทอด สัญญาณพิเศษในวันนี้ เหมือนที่พวกเราบางท่านได้ตัดสินใจจะมาจูนกับผมในวันที่ 11 นี้ 11 พฤศจิกายน 11 เดือน 11 ที่เป็นช่วงของการเปิดวอร์เท็กซ์คือสนามพลังงาน ที่มีความเข้มข้นช่วงของจักรวาลภายในที่มันเกิดการเชื่อมต่อกับอานุภาพของพระเจ้าหรืออานุภาพ ของสิ่งต่างๆจักรวาลนั่นเอง The Universe พระเจ้าที่ไร้ตัวตนพระเจ้าที่ มนุษย์อาจจะทึกทักว่าเป็นหน้าตาเหมือนเราหรือมีอะไรที่คล้ายๆกับเราหรือเป็นเราที่เหนือที่สูงส่ง เราสร้างตัวเรามา จากสิ่งที่เป็นเราและเราก็เป็นในสิ่งที่เราเป็นแล้วในที่สุดเราก็รู้ว่าสิ่งที่เป็นเราจริงๆไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างแต่คือสิ่งที่เราเป็นเห็นไหมปรัชญาชีวิตที่มันลึกซึ้งเนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี่ย เราถึงจะเข้าใจกฎเร้นลับของจักรวาลเราจะถึงเข้าใจกฎอันยิ่งใหญ่ของชีวิตกฎแห่งการค้นพบ สูตรลับที่จะทำให้เราถอดรหัสในวันที่ 11 เดือน 11 จูนตาที่ 3 Third Eye หรือเชื่อมกระแสจิตด้วยการมาโค้ชกับผม หรือเรียนรู้ประสบการณ์จากการเชื่อมต่อในสัญญาณพิเศษนี้ ที่เรามีความปรารถนาที่จะแบ่งปัน ให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ให้กับมิตรสหาย ให้กับคนที่เรารักให้กับทุกๆคนแชร์ลองแชร์ไลน์นี้ไปให้มากที่สุด เพื่อจะให้เราเข้าถึงกระบวนการของการแบ่งปันเข้าถึงความรักเข้าถึงความปรารถนาดีเข้าถึงความจริงใจเข้าถึงความบริสุทธิ์ใจ เข้าถึงความรู้สึกดีงามให้กับผู้คนให้กับโลก ลองรู้สึกกับจิตวิญญาณแบบนี้มันซับซ้อนมันมีพลังมากเลย มันทำให้เราเข้าถึงภายในของจักรวาล มันทำให้เรารู้สึกถึงพลังอานุภาพของโปรตอนอิเล็กตรอนนิวตรอน ประจุไฟฟ้าที่มันกำลังวิ่งวิ่งวูบวาบซาบซ่านเข้าไปในเส้นเลือดเข้าไปในเซลล์เข้าไปในอะตอมเข้าไปในสมอง เข้าไปในอนุภาคของชีวิตเราทั้งหมดที่ประกอบด้วย อะตอมโปรตอนอิเล็กตรอนนิวตรอนและประจุไฟฟ้าและสนามพลังงานพลาสมาสนามพลังงานชีวิต ที่เรารู้สึกกับการเข้าถึงมันอย่างแท้จริงใช่ไหมล่ะ และนี่แหละคือช่วงเวลาที่เรากำลังจะเข้าถึงกฎเร้นลับด้วยการอธิษฐานจิตด้วยการเข้าถึงภายในตัวเอง ด้วยการตระหนักรู้ในชีวิตอย่างแท้จริง ด้วยความรู้สึกที่อ่อนโยนแต่เข้มแข็ง ด้วยความรักด้วยความรู้สึกทรงพลัง ที่หัวใจและจิตวิญญาณของเรามันกำลังซาบซ่าน และมีชีวิตชีวา และด้วยความอ่อนโยนด้วยความมีสติ ด้วยความตื่นรู้เบิกบาน เราก็กำลังเข้าถึงจักรวาลภายในของเราเข้าถึงพระเจ้าที่ถูกเปิดสวิตช์ถูกปลุกขึ้นจากความหลับไหลและเราคือพระเจ้าคือจิตวิญญาณที่ตื่นขึ้นจากความหลับไหลพระเจ้าได้ตื่นขึ้นแล้วพระเจ้าในตัวเราไง ตะเกียงวิเศษ มันถูกค้นพบแล้วภายในแก่นแท้ในหัวใจของเรา ยักษ์จินนี่มันก็อยู่ในหัวใจของเราในจิตวิญญาณของเรานี่แหละในสายเลือดในกระแสแห่งชีวิตของเรานี่แหละ นี่แหละคือกระบวนการค้นพบกฎเร้นลับแห่งชีวิต ที่เรากำลังเข้าถึง อานุภาพของพระเจ้า ภายในตัวเราที่เรากำลังเข้าถึงจิตสำนึกของพระเจ้าภายในตัวเราที่เรากำลังเข้าถึงจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง ที่เรากำลังรู้สึกกับชีวิตของเรา ที่เรากำลังเข้าถึงดวงลมหายใจและจิตวิญญาณของเราที่เรากำลังเข้าถึงภารกิจของเราภารกิจคือการเข้ามาสู่วิถีเดียวกัน ที่จิตวิญญาณมันเข้าถึงมันคือจิตอมตะวิญญาณนิรันดร์ อันนี้คือภารกิจที่เรากำลังเข้าถึงกฎแห่ง ความเร้นลับหรือกฎเร้นลับ กฎเร้นลับชีวิตที่มันจะเป็นบริบทเริ่มต้นของการวิวัฒนาการของเราสิ่งมีชีวิตที่เป็นแค่ สิ่งมีชีวิตที่เป็นเพียงแค่ พวกเราทุกคนคือสิ่งมีชีวิตที่เป็นเพียงแค่ ฝุ่นธุลี ที่มันเป็นละอองจากดวงดาว แล้ววิวัฒนาการมากว่า 20 ล้านปีมาเป็นมนุษย์ <laughs> ผ่านมนุษย์วานรมาเมื่อ 3-4 ล้านปีก่อน ในเผ่าพันธุ์ โฮโมเซเปียน จนวิวัฒนาการของการเปลี่ยนแปลงสมองส่วนกลาง กะโหลกเราเนี่ยสมองด้านหน้าเนี่ยคือ neocortex เป็นสมองของจิตวิญญาณของสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์มนุษย์ ที่มีวิวัฒนาการสุดยอดสูงสุดที่สุดเท่าที่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดจะมีในโลก นั่นคือความรู้ทางฟิสิกส์ควอนตัม ที่ทำให้เรารู้ว่าเรา มีความโดดเด่นมีสติปัญญามีความตื่นรู้แห่งชีวิต มากกว่ามีสิ่งมีชีวิตทุกเผ่าพันธุ์ในดาวเคราะห์ดวงนี้ เราถึงเป็นผู้นำวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ไง และกระบวนการของการเจาะรหัสแบบ DNA แบบคนตัวต่อตัวเปิดตาที่3ในวันที่ 11 เดือน 11 เนี่ย จึงเป็นกระบวนการของการเข้าถึงจิตสำนึกแบบ Super Consciousness Supernatural ซึ่งพวกเราจะได้พบกับผมตัวเป็นๆ และตอนนี้ขอให้พวกเราทุกคนรู้สึกถึงพลังแห่งชีวิต ที่เต็มไปด้วยความรัก และความเมตตาอย่างแท้จริง